เรื่องเล่าเช้านี้ เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีท่านผู้ชมครับก่อนดูกันต่อขออนุญาตนำเสนอสักเรื่องหนึ่งนี่เป็นท้องถนนเส้นหนึ่งทราบในเวลาต่อมาแต่เมื่อวานนี้แชร์กันเยอะสิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมานี่ก็เดือนกว่าแล้ว
ค่ะ
เป็นภาพอะไรท่านผู้ชมดูเถอะ
มันยังไง ไอ้หนูขับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูก
สองคัน
ฮะ
บรรทุกรถแบบนี้
ใช่ค่ะ ซ้อนกันอยู่แบบนี้เลย
เป็นรถปิกอัพแบบล้อมคอกและมีรถวันนั้นเนี่ยสองคันขับตามกัน
มันยังไง
เรียกว่าบรรทุกเก๋งซ้อนสองคัน
ไอ้หนูขับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูก
สร้างความตื่นตาตื่นใจกับคนจำนวนหนึ่งอีกคนจำนวนหนึ่งแตกตื่น นี่
มึงอย่าไปเผลอยืมควายแกขี่นะไอ้ตายนะ ไอ้หนูไงลูก ฮะ มันยังไง ไอ้หนูขับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูก
เนี่ยจะเป็นกรณีที่ทำให้เห็นว่าซ้อนสามมันคือแบบนี้นี่เอง
เออ ค่ะ
หรือบางคนอาจจะตั้งคำถามน้องไบรท์
เอาขึ้นไปได้ยังไง
ไม่หรอก
มันยังไง
เอาขึ้นไปได้ยังไงก็ส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งคงจะถามมันผ่านด่านมาได้ไง
ค่ะ อา จริงด้วย <chuckles> ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
หรือมันไม่เห็นนะ
อืม
ไม่เห็นเหมือนกับพี่พาเลทเมื่อวานน่ะ
ค่ะ ไม้พาเลต
ผ่านด่านแล้วมันซ่อนอยู่มันไม่เห็นเลยนะ
แล้วก็มีป้ายเขียนข้างหลังด้วยอะ
อืมอ่ะว่ากันต่อไปท่านผู้
ค่ะ